วันนี้มาทำอะไรครับพวกเราเนี่ย
วันนี้มานักศึกษามหาลัยนครพนมมาร่วมในงานนมัสการพระธาตุท่าอุเทนค่ะ
แสดง
เป็นนักศึกษาของคณะวิทยาการจัดการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็จะมีชั้นปีวันนี้ชั้นปีที่2นอกนั้นจะเป็นชั้นปีที่4ค่ะ เป็นการแสดงชื่อชุดว่าลำไทยพวนค่ะ
ไทยพวนนี่ ถิ่นฐานเขาอยู่อำเภออะไร
เดี๋ยวให้นักศึกษาตอบค่ะ
ไทยพวนนะคะก็จะอยู่ที่ บ้านนาถ่อนนะคะ อำเภอธาตุพนมค่ะ
มีแค่นี้ คือศูนย์ของไทยพวนนี่จะอยู่ที่อบต.นาถ่อนถูกไหม